สมะออนทัวร์ครับ วันนี้เราจะมา ดูนกนางนวล ปกติดูนกนางนวลต้องไปที่สถานตากอากาศบางปู วันนี้เราจะมาที่ ริมคลองตาก๊กครับ ถ้ามาจากสมุทรปราการก็จะเลยบางปูมานิดนึงครับ ประมาณคลองด่าน ริมคลองตาก๊ก ข้างในจะเป็นที่ดูนกนางนวลแต่นางนวลจะน้อยหน่อย นะครับ แต่ก็มีร้านอาหารเดี๋ยวเราจะทานอาหารแล้วก็ดูนางนวลที่นั่นครับ ไปฮะเดินทางไปครับ วันนี้คนน้อยครับ ร้านอาหารตรงนี้ ปกติรถเสาร์อาทิตย์รถจอดเต็มเลย นี่ฮะด้านหน้าเราจะเป็นนกนางนวล เดี๋ยวเราจอดรถด้านนี้ครับ เดี๋ยวเราพาไปทานอาหารด้านในครับ แล้วก็ชมนกนางนวลสวยๆกันครับ วันนี้มาวันธรรมดาครับ ขายอาหารนก น่าจะปิดครับ ถุงละ20 บาท ก็ยังมีอยู่ครับ20 บาท แต่วันนี้ไม่มีคนขายครับ เราก็หยิบแล้วเราก็ใส่เงินตรงนี้ครับ20 บาทครับ อาหารนกครับ นี่ฮะร้านขอบฟ้าลาตะวัน อาทิตย์ตกพอดี ว้าว ดูนกนางนวลเก๋ๆไปก่อนครับ ร้านปิดทุกวันจันทร์ครับ ไม่เป็นไรครับ ไว้โอกาสหน้า เดี๋ยวเรามาทานอาหารกันที่นี่ต่อ วันนี้ก็ ชมนกนางนวลเก๋ๆกันไปก่อนครับ ร้านอาหารปิดครับ แต่ว่า นางนวลไม่หยุดครับ โอ้ พระอาทิตย์ใกล้จะตกแล้ว 6:15ครับ เดี๋ยวเราชมพระอาทิตย์ตกกันดีกว่าครับ เนี่ยร้านอาหารด้านนี้ครับ เสียดายครับปิดทุกวันจันทร์ บรรยากาศดี นกเยอะพอสมควรครับวันนี้ เดี๋ยวเราให้อาหารนกที่นี่ครับ ว้าว
ทำไปทำไมอ่ะ เงียบเลยอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวถ่ายรูปเสร็จมันให้มันอยู่กันนี่เก็บไป ประมาณนี้ แรงยืน นี่
นกเยอะครับวันนี้
ให้มันมากิน เอาน้ำนาย
ตรงนี้ค่อนข้างจะกลัวคนหน่อย
นี่ไงเขาจะให้มันกินนี่
ไปแล้วครับ
มันไม่เยอะมันไม่เยอะ
ถ้ามีเพื่อนๆลงมากิน ถ้ามีเพื่อนๆลงมากินหนึ่งคนหนึ่งตัวก็จะมาเข้ามาเรื่อยๆ
เอาแล้ว เร็วไปไหนอ่ะ เอาไปไหนกันน่ะ เฮ้ยเจ็บไหมมันจิกมือยาย ไม่ถามต่อเสร็จ มา แบ๊กดูมันจิกมือยายนะแบ๊ก แบ๊ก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 ดู
กลัวคน
มันจิกคนแล้ว ไม่ยายแบ๊ก ดูมือยาย นี่แบ๊กแบ๊กดู
ทำสิเนี่ย ชมนกนางนวลสวยๆครับแล้วก็ดูพระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าทางด้านนู้น เสียดายครับวันนี้เราไม่ได้ทานอาหารที่ริมคลองตาก๊กครับ แต่เดี๋ยวเราชมพระอาทิตย์ตกสวยๆแล้วก็ดูนกนางนวลวันนี้นกนางนวลเยอะจริงๆครับ แล้วเดี๋ยวเดินทางกลับครับไว้โอกาสหน้าเราจะกลับมาทานอาหารแล้วก็ มาชมวิวนกนางนวลกันต่อครับ